จะขายเป็นทางการเลยครับผมเชฟ Chevrolet ครับผม อ่ะจะขายแล้วครับผมมีคู่มือคู่มือพร้อมนะครับผม เนี่ย หัวใจสำคัญเลยคู่มือซ่อมอะไรไปบ้างอะไรบ้างบ้างประมาณนี้ เออมีประวัตินะครับผม เป็นรถบ้านครับผมรถบ้าน เป็นรถบ้านนะครับ นี่ขายเลยครับแปดหมื่นห้าครับ ราคาห้าหมื่นขายไม่ได้ครับ โดนตีเลยครับขายห้าหมื่น เสียเสียราคาหมด <laughs> มันขายไม่ได้นะครับ คู่มืออุปกรณ์พร้อมครับผมขายพร้อมเล่มพร้อมอะไรพร้อมนะครับผม ขายแปดหมื่นห้าครับ รถสภาพดีๆรถบ้านนะฮะเบาะเบาะ กำมะหยี่สภาพเดิมๆเลยครับเนี่ยสภาพดีๆเลยครับไม่เคยชนเลยครับผม เฉียวอะไรบ้างประมาณนั้นไม่ไม่หนักครับผมก็นิดนึง ประมาณว่าถลอกเนาะถลอกเป็นเรื่องปกติครับผมแต่ไม่เคยชนหนักสภาพเดิมๆนะครับปี รถปีสองพันสิบเอ็ด เชฟครับผมเชฟ นี่เชฟตัวนี้แหละครับ เล่มพร้อมครับผม ไม่แสนเก้าผมแสนเก้า ไม่แสนเก้าครับผมไม่เลขไมล์นะเห็นไหมครับ เลขไมล์แสนเก้า สามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมเลขไมล์ อ้อยลืมปิดสวิตช์ อ่า เจรีโมทครับผมพร้อมเดิมๆครับผมเดิมๆสภาพเดิมๆรถรับลูกไปโรงเรียนครับผม รองเท้าน้องพลอยก็ยังอยู่เลยฮะ นี่ เดิมๆครับผม แต่ก่อนเป็นรถนั้นเป็นแก๊สถอดแก๊สออกแล้วครับผมใช้น้ำมันเก้าหนึ่งอย่างเดียวเก้าหนึ่งเก้าห้าเนาะ กลัวแก๊สประมาณนั้นนะซื้อรถแก๊สมาแต่ไม่ใช้แก๊ส <laughs> ถอดแก๊สออกออโต้นะครับออโต้ ขับง่ายครับ รับส่งซื้อซื้อซื้อไปคุ้มครับผมราคาแปดหมื่นห้า ราคาห้าหมื่นขายไม่ได้ครับผมเสียดายของ เราก็ไม่ได้เดือดร้อนที่จะขายราคานี้เนาะ <laughs> เราเป็นการลองตลาดเฉยๆว่าเออมันมีคนสนใจไหมรุ่นนี้ยังมีคนสนใจเยอะนะครับทักทักทักมาในเฟซประมาณ เกือบสามสิบครับผมราคาห้าหมื่นนี้แย่งกันครับรถคันนี้แต่ขายไม่ได้แล้วราคาห้าหมื่นเสียเสียเสียราคา เราก็ไม่จำเป็นว่าเราจะรีบขายราคานี้เราแค่ลองตลาดว่า เออไม่มีคนสนใจไหมราคานี้ เจ็บสภาพที่สวยครับ สภาพเดิมๆ เบาะอ่าอะไรนะ ยางอะไหล่ก็เส้นเดิมจากศูนย์เลยครับยังไม่ไปไหนเลยนะยางอะไหล่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูยางอะไหล่ <laughs> ห้องเครื่อง ประมาณนี้ผม เดี๋ยวไปดูยางอะไหล่ ยางอะไหล่ยังเป็นเส้นเดิมครับ อันนี้ นี่ ยางอะไหล่นี่เส้นเดิมครับเนี่ยยางอะไหล่มันเส้นเดิมครับผม ตั้งแต่ออกศูนย์มายังไม่ได้ยกมาใช้เลยฮะสภาพเดิมๆไฟท้ายเดิมๆจาก จากทางศูนย์เลยครับ ไฟท้ายเดิมไม่เคยชนครับ กล้องหลังฮะกล้องหน้ากล้องหลัง แปดหมื่นห้าครับผมแปดหมื่นห้า รถบ้านสภาพเดิมๆครับ สนใจติดต่อทักมาได้เลยครับผมแปดหมื่นห้าต่อรองได้ครับ อ่ะขายแล้วครับผมมีคู่มือพร้อมนะครับผมเชฟ เป็นรถบ้านครับรถบ้านใช้รับส่งลูกสาวครับผมก็มีคู่มงคู่มือครับผมเข้าศูนย์ แต่ก่อนมันมีศูนย์อยู่สุรินทร์เนาะเดี๋ยวนี้ไม่มีศูนย์แล้วครับมันเปลี่ยนศูนย์แล้วแต่ก็ยังเข้าใช้ไปซ่อมได้ที่ศูนย์ครับผมเปิดถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลปกติครับ คู่มือเล่มพร้อมครับผมพร้อมโอนครับ แปดหมื่นห้านะครับแปดหมื่นห้าต่อรองได้ครับผม ต่อรองได้นะ อ่าราคาห้าหมื่นขายไม่ได้ครับโดนตีครับผม อ่าก็ไม่ได้เดือดร้อนเนาะก็ประมาณนี้แหละเพราะเขาขายใน ในในเน็ตเขาขายประมาณเป็นแสนครับผมแต่รถนี่รถบ้านครับไม่ใช่รถเต็นท์ครับผม Chevrolet สุรินทร์ครับผมเช็คประวัติเช็คข้อมูลได้ครับผม รถสภาพเดิมๆครับรับส่ง <coughs> ประวัติมีที่มาที่ไปครับ รถคันนี้เนาะ อ่าบอกได้เต็มคำอะรถบ้านไม่ ไม่ก่อใหม่ <laughs> ประมาณนี้ผม <laughs> เลขไมล์เดิมๆแสนเก้าสามพันครับผมแสนเก้าสามพันนะครับ รับส่งลูกเอามาขับมาทำงานครับครับผมประมาณนี้ รับ มีประกงประกันเรียบร้อยครับผมประกันเนาะ ประกันพร้อม อ่าใครสนใจก็มาดูรถได้ครับผมที่บขสสุรินทร์ครับผม แวบ อ่าอันนี้สภาพรถครับผมจอดอยู่ใครมาดูได้ฮะหน้าบขสสุรินทร์ครับสภาพท้ายไฟท้ายมาจากศูนย์เลยครับไม่เคยชนครับไฟท้ายเดิมๆครับ ข้างหน้าไฟหน้าก็มาจากศูนย์ครับยังไม่เคยชนนะสภาพเดิมๆครับผม สภาพเดิมๆเลยฮะ ประมาณนี้รองเท้าลูกอันนี้ไมล์ครับแสนเก้าสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบครับกิโล อ่านี่พวงมาลัยครับผมนี่หน้ารถครับสภาพเดิมๆครับ สิบหก วี ครับผม ทะเบียนนี่ครับผมห้าสองสามห้าครับ ข้างหลังไฟท้ายครับผมนี่ยางยางอะไรจากเส้นจากศูนย์เลยครับเนี่ยตั้งแต่ออกมารถมายังไม่เคยแกะมาใช้เลยครับยางอะไร นี่สภาพข้างในครับอันนี้คู่มือครับผมเชฟสุรินทร์ครับผม อันนี้เล่มยังเก็บมีประวงประวัติหมดครับผมเล่มพร้อมครับผมนี่ทะเบียนพร้อมพร้อมโอนครับ ไม่ติดอะไรครับผมพร้อมครับผมพร้อมใครพร้อมมาเอาได้เลยครับ